มีตำแหน่งก้าวหน้าจะไปก็ไม่ไปยักอยู่กับที่นั่งครองตำแหน่งอยู่เขาแปลอย่างนั้นหมอดูแปลอย่างนั้นไปเลยนะฮะทั้งที่ตำราเดียวกันนะอันนี้ให้ดูว่านี่คือตำราของคาบาล่านะครับ นี่ลองมาย้อนดูว่าการตีความตามการเจ็บป่วยของในทางพระไตรปิฎกในเนื้อหาของพระพุทธเจ้าที่พูดจริงๆเนี่ยเรื่องโรคเนี่ยจริงๆท่านได้พูดนะครับว่า อันนี้ก็มาจาก มีการแปลหลายเวอร์ชันนะเวอร์ชันที่ผมเอามาเนี่ยอันนี้ของทางสายสันติอโศกนะฮะ พระพุทธเจ้าพูดชัดเจนเลยนะฮะว่ามีโรคบางอย่างเนี่ยไม่ว่าจะรวยยังไงก็ตามไม่หาย อันนี้เป็นโรคที่เสวยเสวยวิบาก ไม่หาย ญาติพวกญาติของเราบางคนนะฮะบางคนรวยบางคนหาหมอที่ดีบางคนบินไปรักษาต่างประเทศไม่หาย พระพุทธเจ้าบอกว่านี่เสวยวิบาก โรควิบากนะฮะอันที่สองไม่รักษาก็หาย อันนี้เสวยวิบากบุญ ไม่ต้องรักษาก็หายแต่ที่เราที่กำลังพูดอย่างนี้ก็หมายถึงเราสนใจประเด็นที่สาม ก็หมายถึงว่าถ้าเรามีอาการไม่สบายไม่ว่าจะเป็นการใช้รักษาโดยแพทย์อะไรก็ตาม เราควรจะหา ช้อยให้ตัวเองนะฮะเลือกอาหารที่ดี เลือกหาเลือกหมอที่เก่งเลือกหลักการในการดูแลตัวเอง นะฮะถ้ามันถูกช่องนะมีกรรมเก่าที่บวกเนี่ยมันก็จะทำให้ดีนั้นในในงานจัดงานครั้งนี้เนี่ยเราเราเน้นประเด็นนี้นะฮะเราไม่เน้นประเด็นหนึ่งประเด็นสองเพราะว่ามันไม่มีใครรู้แล้วฮะว่า ใครอยู่ในช่องหนึ่งหรือช่องสองเราตอบไม่ได้นะฮะเรารู้แต่ว่า เราต้องแสวงแสวงหาโอกาสนะพวกเราที่มาฟังก็คือการแสวงหาหาโอกาสนะฮะก็คืออันนี้เราเน้นตรงนี้นะครับ ที่คุณรัตนาพูดพูดไปแล้วเนี่ยนะฮะเราจะเห็นได้ว่า ใบไม้ใบหนึ่งเนี่ยนะครับเวลาเราเหมือนกับอาหารเนี่ยเวลาเรารับประทานสิ่งเหล่านี้มันหล่อเลี้ยงกายเนื้อ แต่รสชาติอาหารหรือพลังความสดเนี่ยมันหล่อเลี้ยงกายพลังนี่ energy body แหละครับ อันนั้นไม่ว่าจะอาหารอะไรก็ตาม food as medicine ทุกข้อนะฮะก็คืออันนี้แหละครับเวลาถ่ายภาพออร่าเนี่ยมันจะกลายเป็นว่า เวลาเด็ดมาแล้วถ่ายเนี่ยพลังมันเยอะนี่แหละครับรีบเติมเข้าไปในตัวนี่คือพลังความสด ถ้าในยะอย่างนี้เนี่ยนะครับ อาหารกระป๋องก็ไม่มีประโยชน์อาหารกระป๋องคืออาหารสว สวคืออะไรฮะสูงวัยไปแล้วฉะนั้นอาหารกระป๋องวันนี้กลับไปบ้านก็ทิ้งให้หมดเลยนะครับ เพราะมันเป็นอาหารสวไปแล้วมันเก่าไปแล้วนะครับมันไม่ให้พลังมันให้กายมันให้อาหารกายหยาบ นะไม่ว่าจะเป็นมาม่าหรืออะไรก็ตามอาหารกระป๋องนี่ให้อาหารกายหยาบแต่กายละเอียดไม่ได้ฮะ เคยเห็นไหมฮะคนที่กินมาม่าทั้งปีทั้งชาติแล้วจะป่วยยังไงบ้างนะอย่างนั้นเป็นต้น ฝรั่งเนี่ยฮะ จริงๆแล้วเรื่องเดียวกัน ฝรั่งสนใจเรื่องนี้มากเลยฮะแต่ไม่ยอมวิจัยว่าอาหารกระป๋องมีปัญหาอะไรแต่มาวิจัยว่าสมาธิมีประโยชน์อะไร เขาเรียกว่าศึกษาในสิ่งที่ไม่ควรศึกษาเพราะว่าเรื่องนี้คนเอเชียรู้มาตั้งนานแล้วนะ คนฝรั่งก็เลยมาอธิบายเป็นคลื่นสมองถูกไหมแอลฟา ทีต้าเดลต้าเบต้านะเรื่องนี้ฝรั่งไม่ควรวิจัยเพราะไม่ใช่เรื่องของฝรั่งฝรั่งควรวิจัยว่าอาหารบางอย่างไม่ได้ประโยชน์มากกว่านะครับ อันนี้เราแบ่งดูบ้างนะฮะถ้าว่าการแพทย์ในแบบอเมริกาเนี่ยนะฮะซึ่งรักษาไปรักษามาแล้วเจอปัญหาเขาก็เลยมองว่าเอ๊ะถ้าอย่างนั้นการแพทย์ในระบบเขาต้องมีปัญหาอะไรสักอย่าง มันจึงรักษาทุกโรคไม่ได้นะครับ ก็เลยตั้งสถาบัน ขึ้นมาวิจัยนะฮะวิจัยว่าทำไมคนบางคนมันป่วยมันรักษาไม่ได้แล้วควรจะต้องหาทางออกอย่างไร อันนี้ ประมาณ สิบถึงยี่สิบ ปีที่แล้วเนี่ยนะครับก็มีงานวิจัยชิ้นหนึ่งนะฮะว่าถ้าสมมติบางบางบางคนป่วยของอเมริกาบางคนมีโรคอะไรบางอย่างซึ่งรักษาไม่ไหว แผนปัจจุบันรับมือไม่ได้เนี่ยก็ต้องย้อนกลับมาหาการแพทย์ จีนหรืออินเดีย นะฮะจีนหรือโยคะเนี่ยนะฮะเป็นตัวช่วย รักษาเรื่องของ โรคที่ไม่มีเชื้อโรคเด่นนะฮะอันนี้ข้อแรกข้อที่สอง ความลับเรื่องจิตและกายนะฮะ เห็นไหมฮะอย่างนี้ฝรั่งรู้นะฮะว่าการทำสมาธินะการทำศิลปะบำบัดนะแม้กระทั่งอันนี้ก็แล้ว meditation เนี่ยนะฮะพวกนี้มีส่วนช่วยแม้กระทั่งการจัดดอกไม้เนี่ย เป็นการฝึกสมาธินะฮะให้ขึ้นสอบเป็นอัลฟาเนี่ยอันนี้งานวิจัยทั่วโลกรู้หมดนะฮะนะครับว่าดีสำหรับสำหรับโรคบางโรคนะฮะได้กับโรคเครียดนะครับ เนี่ยอาหารที่เป็นยานี่แหละครับตัวดีเลยใช่ไหมฮะเราพูดกันเรื่องพลังความสด เราพูดถึงเรื่องวัตถุธาตุเรื่องของ ตำรายานะฮะอันนี้ก็เป็นเรื่องของพืชวัตถุไม่ว่าจะเป็นเครื่องยาสดเครื่องยาแห้งมีประโยชน์นะฮะ จริงๆเนี่ยนะฮะคนโบราณเนี่ยรู้นะฮะว่าอาหารอย่างนี้ วัตถุธาตุอย่างนี้พืชวัตถุนะฮะยาจีนนี่มีประโยชน์นะฮะก็คืออยู่ในหัวข้อนี้แต่แท้จริงแล้วต้องบวกคำว่าพลังความสดไปด้วยถ้าจะทานอาหารนะฮะอันนี้เป็นเรื่องของยานี่ภาคการรักษาเป็นแบบนี้ เรื่องของการนวดนะฮะเราคงได้เห็นนะฮะว่าการนวดก็มีหลายมิตินะฮะอย่างฝรั่งเขาไม่เรียกว่า massage เขาเรียกว่า body work นะ manipulation คือเน้นการเคลื่อนที่ คนไทยเน้นนิ่งคนคนต้องนอนต้องสบาย นะฮะอันนี้ก็คือเป็น static อันนี้เป็น dynamic อันนี้เป็นสมาธิแบบนิ่งอันนี้ก็เรียกสมาธิแบบเคลื่อนไหวแท้จริงต้องต้องประกอบกันนะครับ สิ่งที่จะทำยากที่สุดก็คือวิจัยเรื่องพลัง นะครับว่า energy healing เนี่ยนะครับใน paper ของอเมริกาเองเนี่ย ก็ยังไม่พิสูจน์ชัดนะฮะว่าพลังของมือเนี่ยมันซึ่งมนุษย์เราคือแบตเตอรี่ธรรมชาติเนี่ยมันสามารถจะถ่ายประจุ ออกมาผ่านมือเนี่ยไปให้คนป่วยได้อย่างไร นะครับในสามผู้ยิ่งใหญ่นะฮะนี่ เอ็ม โอ นะคือโมจิโอกาดะนะฮะ เรกิแมคโครเบติกเนี่ยนะฮะอันนี้ก็อยู่จากเป็นปรมาปรมาจารย์หรือนักปรัชญา จากญี่ปุ่นในในยุคสมัยใกล้ๆกันนะ ถ้าเห็นภาพนี้เราก็รู้นะฮะอย่างนี้ก็คือมาจากจักระนะฮะเรื่องของการใช้กล้องถ้ามันละเอียดจริงมันจะสามารถบอกได้ขนาดนี้นะฮะแต่กล้องที่สุวรรณภูมิมันเป็นแค่หนึ่งในสิบของสเปคอันนี้แค่นั้นเองนะฮะเรายังบอกไม่ได้ว่า นะฮะ wavelength ของคลื่นความถี่สูงนะฮะ ม่วงครามน้ำเงินจะอยู่ตรงนี้เหลืองส้มแดงจะอยู่ตรงนี้นะครับ นะเส้นเส้นประธานนะฮะสุมนาอิทาปิงคลาเนี่ย มันจะมีจริงนะฮะถ้าเครื่องมือมันถึงแต่ตำราโบราณนี่บอกไว้ต้องนานแล้วเป็นพันๆปีบอกไว้อย่างเงี้ยนะครับ นี่คือการประยุกต์อย่างหนึ่งนะฮะถ้าในต่างประเทศก็คือการเอา ศาสตร์การแพทย์ อันนี้อยู่ที่ข้อที่ห้าถูกไหมฮะเรื่องของพลัง เอามาเติมให้เต็มกับคนไข้ที่เข้าเข้าให้น้ำเกลือนะหัวเขามีอะไรอ่าถ้าคนที่เรียนเรื่อง คริสตัลก็รู้นะฮะอันนี้ rose quartz ใช่ไหมเอามา ทำอะไรนะ ช่วยลดอาการเจ็บปวดใช่ไหมอย่างเงี้ยอันนี้คือการถ้าในบ้านเราอย่างนี้เราก็บอกว่าเราไม่เชื่อหมอก็บอกไม่เชื่อ นะนะครับแต่ว่าในต่างประเทศอย่างนี้ก็เป็นบทบาทการเติมให้เต็มเรียกว่า แคม complementary นะครับ ในเมืองจีนเนี่ยนะฮะไอ้เรื่องรูปแบบพลังเนี่ยเขาก็ใช้คำว่าชี่ชี่ healing นะครับเนี่ย เอามาลดความเครียดนะฮะอย่างเงี้ยคนจีนรู้จักดี นะครับโดยเฉพาะช่วงซาไข้หวัดนกนะหรือเรื่องไข้หวัด เนี่ยเขาก็จะเอามาเป็นชูประเด็นนะฮะว่าสามารถจะเอามาช่วย เติมให้เต็มกับการแพทย์ทางของเขาได้นะครับเนี่ยใช้คริสตัลใช่ไหมฮะ หมอเองใช่ไหมฮะอย่างในต่างประเทศเนี่ยหมายถึงว่า คือปัญหาประเด็นสำคัญอยู่ที่ปัญหาทางกฎหมายปัญหาทางกฎหมายก็หมายถึงว่ายกตัวอย่างถ้ากับบ้านเราเนี่ยนะครับเห็นหมอมาทำอย่างเงี้ยคนไข้เกิดฟ้องขึ้นมาเนี่ย ก็มีการสอบเลยนะฮะว่าหมอในขณะนี้ถ้าเป็นหมอกระดูกนะหมอได้หมอได้แนะนำ สิ่งที่ถูกให้เขาเต็มสเปคไหม เมื่อเต็มสเปคแล้วหมอให้เลือกทางเลือกที่สองให้เขานะคนไทยจะคิดอย่างนี้ทันที นะฮะแต่ถ้าในในต่างประเทศเนี่ยนะไอ้เรื่องกฎหมายเรื่องของคำว่าแพทย์ทางเลือกเนี่ยเนื่องจากว่ามันมันลิงก์ไปจนกระทั่งเขาดีเบตกันอย่างนี้มาเป็นสิบสิบปีแล้วแต่บ้านเรานี่ถือเป็นของใหม่ นะครับแต่ถ้าบ้านเราถือเป็นของใหม่หมอมาทำอย่างนี้นี่ก็ไม่รู้จะจะโดนหรือเปล่านะเราก็ไม่รู้นะอย่างผมเองผมก็ไม่กล้าประเจิดประเจ้ออะไรขนาดนี้นะ นะครับ เอาเมืองจีนบ้างนะครับอย่างในเมืองจีนเนี่ยนะฮะพวกชิกงเนี่ยเขาต้องเอาเซลล์มะเร็งมาเลย แล้วก็เนี่ย บีบจิตลงไปเลยนะฮะว่าเซลล์มะเร็งต้องไม่โตอันนี้คือ control อันนี้คือเซลล์มะเร็งเอามาเพาะเลี้ยงนะฮะอันนี้ใช้จิตบังคับไม่ให้โต อันนี้ปล่อยธรรมชาติ สรุปก็คืออันนี้ไม่โตจริงๆนะฮะ เราจะเชื่อไหม เราเชื่อไหม เราอาจจะเชื่อแต่หมอไม่เชื่อแล้วฮะหมอปัจจุบันบอกอันนี้โกหกนะฮะนิยายแน่นอนนะฮะทั้งอย่างเมืองจีนเนี่ยเขาสนใจสี่ประเด็นนะฮะที่คิดว่าน่าจะเอามาใช้ในพวกเราอาจจะไปต่อยอดได้นะฮะหรือบินไปรักษาได้ก็คือสี่ประเด็น ใน paper นะฮะเฉินเฉินหยวงนะฮะสองปีสองพันสองคือ ในเมืองจีนจะเน้นสี่ประเด็นที่คิดว่าน่าจะมาใช้กับบ้านเราได้เลยนะหนึ่ง พระบาทน้ำพุนะ เอาหมอชีกงเนี่ยฮะไปช่วยยกระดับของ ซี ดี โฟร์ นะฮะเรื่องของเม็ดเลือดขาวที่มันต่ำเนี่ยในพวก เอช ไอ วี ถ้าสามารถจะยกระดับเซลล์ เม็ดเลือดขาวนี้ให้แข็งแรงขึ้นนะฮะก็ไม่ตายด้วยโรคแทรกซ้อนนี่ข้อแรกนะ ข้อที่สองนี่เรื่องเบาหวาน จะทำยังไงให้ระบบเส้นเลือดฝอยที่มันตีบตันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ความดันหรือเรื่องเบาหวานเนี่ยนะฮะอย่างเป็นแผลเน่าต้องตัดขาเนี่ย จะทำยังไงให้มันฟื้นขึ้นมาได้เนี่ยอันนี้ข้อที่สองจะช่วยได้มากเลยในโรคเบาหวานในประเทศที่กำลังด้อยพัฒนาหรือพัฒนานะข้อสอง ข้อที่สามเนี่ยนะครับ จะทำอย่างไรใช้พลังของมือเนี่ยมันลด ให้เซลล์มะเร็งมันยุบตัวลงไปใช่ไหม นะครับนี่อยู่ในงานวิจัยซึ่งในเมืองจีนเนี่ยทำกันเยอะมากนะครับ ข้อที่สี่เนี่ยนะฮะข้อนี้เนี่ยทาง เอ็ม โอ เอ เนี่ยกำลังร่วมมือทำงานวิจัยชิ้นหนึ่งกับโรงพยาบาลดำเนินสะดวก โดยการเลือกผู้ป่วยที่เป็นมะเร็งระยะสุดท้าย หมายถึงว่าระบบคนไข้ที่โรงพยาบาลแผนปัจจุบัน พูดกันพูดกันตรงไปตรงมาคือปล่อยแล้วอะ ทำยังไงต้องไม่ไม่ต้องพึ่งมอร์ฟีนเพราะอย่าลืมนะฮะคนที่เป็นมะเร็งในโรงพยาบาลที่เป็นเอกชนเนี่ยคนไข้สามารถจะ ควบคุมการให้มอร์ฟีนด้วยตัวของตัวเองได้ แต่ทำไงจะลดคนไข้ไม่ติดมอร์ฟีนนะ อันนี้อันนี้ก็คือการพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์อันนี้เวอร์ชันของจีนนะเวอร์ชันจีนคิดอย่างนี้ นะครับ ของไทยล่ะ ถ้าย้อนไปดูการแพทย์ยุคจะสมัยยุคสมัยรัชกาลที่ห้านะฮะโรงพยาบาลศิริราชตั้งมาประมาณสองสี่สามหนึ่ง ยุคนั้นนะถ้าใครในที่นี้มีความเกี่ยวข้องกับสายสกุลพุ่มชูศรีเนี่ยนะฮะอันนี้เป็นตำราของขุนนิเทศผมเอามาให้ดูเป็นหลักฐานว่า ยุคการแพทย์เมื่อ สองสี่หกห้าได้พูดถึงหลักการพวกนี้หมดแล้ว นะฮะพูดก่อนอเมริกาจะแบ่งเรื่องการแพทย์เป็นห้าหมวดอันนี้ ท่านขุนนิเทศได้พูดถึงท่านนี้จบ แพทยศาสตร์บัณฑิตศิริราชนะฮะ ในขณะเดียวกันก็จบแพทย์แผน แพทย์แผนไทยนะฮะหรือว่าเป็นเรื่องของทางสายนี่นะครับในยุคสมัยที่การแพทย์ยุครัชกาลที่สี่ที่ห้าเนี่ยออกแบบไว้ให้หมอหนึ่งท่านเรียนการแพทย์สองระบบเป็น two in one นะครับ นี่แหละครับ เราอาจจะไม่คุ้นแต่จริงๆแล้วอันนี้นะครับ ลึกซึ้งนะฮะการรักษาแบบเหนือธรรมชาติเขาใช้คำว่า super natural เรื่องมันตราเห็นไหมฮะมันตราคือคำสวดไม่เกี่ยวกับพุทธนะพุทธก็พูดพุทธก็สวดได้ อิสลามก็สวดได้นะครับ praying ได้นะคริสต์ก็ได้ฉะนั้นอันนี้มีผลนะฮะ มีผลเรื่องให้กำลังใจถ้าลึกลงไปกว่านั้นมันตราแต่ละอันเนี่ยมันกระทบ เพดานบน เพดานปากเราเนี่ยมีเพดานอ่อนกับเพดานแข็งเป็น reflexology เพดานแข็งมีประมาณหกสิบจุดเพดานอ่อนมียี่สิบสองจุดขึ้นไปเสียงถ้าเป็นในในมนตราแบบของทางโยคะเนี่ย A E I O U เนี่ยมันกระตุ้นอวัยวะภายในเลยนะฮะอันเนี้ยเล่าให้ฟังอย่างละเอียดว่าคำว่ามนตรานี่ก็ให้เป็นเบอร์หนึ่งเลยนะฮะ เนี่ยสำคัญที่สุดเลยนะแต่ปัจจุบันเราทิ้งไปแล้วนะฮะพวกเรายังไม่เชื่อเลยว่าสวดมนต์รักษาโรคได้เราไม่เชื่อ ในตำราโบราณบอกไว้ตั้งแต่นี่คือเบอร์หนึ่งเลยนะฮะมนตรา ง่าย effective ที่สุดแต่เราทิ้งไปเลยเพราะว่ากระจอกสุดทิ้งไปเลย อันที่สองก็คือโอสถิเนี่ยศัพท์พวกนี้เป็นศัพท์ของอินเดียหมดนะฮะบาลีสันสกฤตทั้งนั้นนะครับ จะผ่านเลยนะฮะเพราะว่าพวกเราไงก็ไม่ใช้อยู่แล้วนะฮะ นี่ดูข้อดูข้อเก้า ข้อเก้าเนี่ยคำว่ายาตราคมนะนี่จริงๆแล้วเรากำลังมาเฟื่องในยุคสิบปีนี้เองก็คือการไปสังเวชนี แท้จริงไม่ใช่ไม่จำกัดว่าต้องเป็นพุทธที่ไหนก็ได้ฮะ ยาตราคมนะนี่หมายถึงการไปนมัสการ สถานที่ที่มี vibration พิเศษซึ่งมันจะ impedance matching กับตัวเรา เราป่วยเนี่ยนะฮะพวกนี้มันก็เหมือนแบตเตอรี่ขึ้นมาชาร์จเข้ามาทำละล้างในตัวเราได้อันนี้ เนี่ยศาสตร์โบราณเนี่ยเขาบอกไว้หมดแล้วนะฮะ แม้กระทั่งในตำราโรงเรียนแพทย์ศิริราชเมื่อสมัยก่อนก็ได้พูดคำคำนี้ไว้แต่เราไม่เชื่อไงฮะ ถามว่าจะย้อนกลับมาได้ไหมไม่ได้ละครับตอนนี้โรงพยาบาลศิริราชก็ออกนอกระบบไปแล้วอย่างเงี้ย นะ ถามว่ามีหมอคนไหนจะเชื่อพวกนี้บ้างไม่มีครับคนมาพูดก็เพี้ยนมั้งอย่างเงี้ยแต่เราก็ต้องมองว่าอย่างไง อันนี้ไปประชุมเมื่อปีที่แล้วนะฮะก็คือหมายถึงว่าในเครือข่าย เอ็ม โอ เอ เนี่ยนะครับแต่ละท่านพวกนี้ก็คือมาจากหมอทางเขตละตินคือหมายถึงเนี่ยอย่างท่านนี้ก็เป็นหมอเชื้อสายญี่ปุ่นในบราซิลเนี่ย ภาคหนึ่งเป็นหมอสูนะฮะทำเรื่องเกี่ยวกับ chemotherapy เป็นชำนาญเรื่องของไอ้การใช้เคมีบำบัดกับคนไข้มะเร็งที่เป็นรังไข่ แต่อีกภาคหนึ่งของของท่านก็คือหมายถึงว่า เป็นเป็นหมอให้กับมูลนิธินะฮะแล้วก็ใช้เรื่องของเอางานพวกนี้ไม่ว่าจะเป็นงานเรื่อง พลังงานเรื่องของศิลปะงานเรื่องของ organic food organic farm ก็ไป ไปมีผลใช้เลยนะฮะแต่บ้านเราอย่างค่อนข้างจะไม่น่าจะทำได้นะของของละตินนะผู้ภาษาทางสเปนเนี่ยจะทำได้เยอะนะ อันนี้คือการแชร์ประสบการณ์กันเพิ่งอย่างบ้านเราเราก็คงไปพูดใน ในเงื่อนไขทางวิทยาศาสตร์หรือในแง่ของของความที่เติมให้เต็มกับระบบแผนปัจจุบันว่าเราทำได้ยังไงยังไงบ้างทำอะไรได้บ้างนะครับ ในประเด็นของเรื่องพลังเนี่ยถ้าของหน่วยงานของวิทยาศาสตร์ที่เราวิจัยเราจะวิจัยอยู่สี่หัวข้ออันนี้จะแตกต่างกับเมืองจีนนะฮะเมืองจีนเราก็รู้ว่าอันนี้มันเป็นงานใหญ่และจีนในเรื่องชิกง therapy เนี่ยเป็นเรื่องที่คน get แล้วก็ยอมรับได้นะครับ แต่อย่างในญี่ปุ่นเนี่ยนะฮะแม้กระทั่งของ เอ็ม โอ เอ เนี่ยเราจะสนใจในสี่ประเด็นนี้นะครับก็คือหนึ่งเวลาเราให้พลังไปแล้วเนี่ยหรืออย่างเงี้ยที่เราเห็นเนี่ยนะครับ มันมีประสิทธิผลจริงหรือไม่อันที่สองปลอดภัยหรือไม่อันที่สาม จริงๆแล้วทุกคนมันดีขึ้นทุกคนจริงหรือไม่นะครับโดยตอบจากแบบสอบถามประมาณ เจ็ดหมื่นห้าพัน อันนี้ก็คือคำตอบนะฮะอันนี้หมายถึงว่า ผมนำมาให้ดูนิดหน่อยพอนะครับเพราะว่าจริงๆรายละเอียดมันค่อนข้างเยอะ ดังนั้นถ้าสนใจมันจะมีมันจะมีเอกสารอยู่นะครับโดยสรุปนะฮะหมายถึงโดยเฉลี่ยเนี่ยสิบคนเจ็ดคนเนี่ยจะดีขึ้น สิบคนนะฮะโดยเฉพาะโรคที่เกี่ยวกับโรคเครียดเนี่ย โรคเครียดที่ว่าเนี่ยอันนี้ไม่ใช่โรคทางไม่ใช่ที่มาเรื่องกายล้วนๆนะไม่ใช่เรื่องทอนซิลไม่ใช่เรื่องที่เกี่ยวกับมีโรคทางกายหยาบนะ psychological symptom ก็หมายถึงโรคที่มันมันสัมพันธ์กันชัดๆนะสัมพันธ์กันระหว่างจิตกับกายเนี่ยอย่างเงี้ยเจ็บเช่นนอนไม่หลับจากความเครียด ปวดหัวข้างเดียวจากความเครียดจากเสียงดังจากอะไรเนี่ย เจ็ดในสิบคนเนี่ยจะรู้สึกดีขึ้น อันที่สองปลอดภัยจริงหรือไม่ก็หมายถึง